ชายชราทหารผ่านศึกผู้เคยต่อสู้เพื่อชาติแต่กลับถูกทอดทิ้งให้เร่ร่อน ไม่มีบ้านไม่มีเงินไม่มีใครเหลียวแล คืนแล้วคืนเล่าเขาหลับใต้สะพานถูกมองข้ามราวกับเงาในเมืองใหญ่ จนกระทั่งวันหนึ่งเขาถูกกล่าวหาว่าก่อกวนสาธารณะ แต่เดี๋ยวก่อนพวกเขาลืมไปแล้วหรือว่าเขาเคยเป็นใคร นี่คือเรื่องราวของศักดิ์ศรีที่ถูกลืม ของทหารผู้เคยเสี่ยงชีวิตเพื่อชาติแต่ต้องเผชิญชะตากรรมอันโหดร้าย เกิดอะไรขึ้นกับเขาความยุติธรรมอยู่ที่ไหนหรือว่านี่คือชะตาของวีรบุรุษที่ถูกลืม ติดตามเรื่องราวสุดสะเทือนอารมณ์ที่จะทำให้คุณต้องตั้งคำถามว่า เราให้เกียรติวีรบุรุษของเราจริงๆหรือ ชายชราทหารผ่านศึกยากจนเร่ร่อนถูกกล่าวหาว่าก่อกวนสาธารณะพวกเขาไม่เคารพทหารผ่านศึกหรือ สายลมหนาวพัดผ่านตรอกแคบๆกลิ่นขยะเน่าโชยมากับอากาศ ร่างผอมแห้งของชายชรานั่งพิงกำแพงอิฐเก่าเสื้อขาดวิ่นแนบติดผิวหนัง มือเหี่ยวย่นกุมกระป๋องสังกะสีที่เต็มไปด้วยเศษเหรียญ ดวงตาฝ้าฟางมองผู้คนเดินผ่านไปอย่างไร้เยื่อใย รองเท้าเงาวับของชายในชุดสูทก้าวผ่านโดยไม่ชายตามอง เสียงเด็กหัวเราะคิกคักจากฝั่งตรงข้ามของถนน ทันใดนั้น เสียงตะโกนดังขึ้นเฮ้ตาแก่นั่นกำลังก่อกวน ชายชราสะดุ้งเฮือกหัวใจเต้นแรง ตำรวจนายหนึ่งเดินตรงเข้ามาไฟฉายในมือส่องแสงจ้าใส่ใบหน้าของเขา คุณมานั่งขวางทางแบบนี้ไม่ได้ลุกขึ้นซะน้ำเสียงเข้มแข็งและเย็นชา ชายชราพยายามพยุงตัวขึ้นเข่าอ่อนล้าสั่นระริก ผมผมแค่นั่งพักผมไม่ได้ทำอะไรผิดเสียงสั่นเครือ คุณสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ มือกระชากแขนเสื้อเก่าคร่ำคร่าหัวใจเต้นโครมคราม ใบหน้าผู้คนโดยรอบสะท้อนอยู่ในดวงตาเขาใบหน้าว่างเปล่าไร้ความรู้สึก ในหัวของเขาภาพความหลังแล่นผ่านราวกับฟ้าผ่า เสียงระเบิดกึกก้องเสียงเพื่อนร่วมรบร้องโหยหวน กลิ่นดินปืนคลักคลุ้งเลือดเปรอะเปื้อนมือของเขา เขาเคยแบกร่างเพื่อนที่สิ้นลมข้ามสนามรบ เขาเคยปกป้องคนที่ไม่รู้จักด้วยชีวิตของเขา แต่ตอนนี้ไม่มีใครแม้แต่จะจดจำว่าเขาเป็นใคร มือสากของตำรวจผลักไหล่เขาผมบอกให้ไป ชายชราล้มลงกับพื้นเข่ากระแทกพื้นซีเมนต์ ฝ่ามือทะลอกเลือดซึมออกมาเป็นเส้นบางๆ ผู้คนเดินผ่านไปไม่มีใครหยุดมอง ไม่มีใครสนใจ ฝนเริ่มตกลงมาหยดแรกกระทบผิวเย็นเฉียบ สายตาชายชราหยุดนิ่งที่เงาสะท้อนในแอ่งน้ำ ชายแก่ผอมแห้งสวมเสื้อขาดวิ่นไม่ต่างจากขอทานทั่วไป เขาหัวเราะแผ่วเบาเสียงสั่นสะท้าน นี่หรือคือรางวัลของผู้ที่เคยอุทิศตนเพื่อประเทศ เสียงฝนกระทบพื้นดังก้องไปทั่ว ละอองเย็นซึมผ่านเสื้อผ้าที่บางจนแทบไม่เหลือความอบอุ่น ชายชรากำหมัดแน่นร่างกายสั่นไหวไม่รู้ว่าเพราะความหนาวหรือความขมขื่น เขาเงยหน้าขึ้นมองตำรวจตรงหน้าดวงตาขุ่นมัวแต่เปี่ยมไปด้วยบางสิ่งที่ไม่อาจอ่านออก ผมเคยสู้เพื่อคนอย่างคุณเสียงแหบพร่ากลั่นออกมาจากลำคอ ตำรวจชะงักไปชั่วขณะ แต่แล้วก็เบือนหน้าหนี ผมทำตามหน้าที่ออกไปจากที่นี่ซะน้ำเสียงนั้นกลับมาแข็งกระด้างเช่นเดิม ชายชราขยับตัวลุกขึ้นช้าๆขาสั่นจนแทบทรงตัวไม่อยู่ เขามองไปรอบๆดวงตาหวังจะพบแววตาของใครสักคนที่เห็นเขาเป็นมนุษย์ แต่มีเพียงสายตาเย็นชาเสียงฝีเท้าที่เดินห่างออกไป น้ำฝนไหลอาบแก้มไหลรวมกับหยาดน้ำตาที่ไร้เสียงสะอื้น ชายชราก้มลงเก็บกระป๋องสังกะสีของเขา เหรียญข้างในเย็นเฉียบดั่งโลหะที่ไร้ความรู้สึก มือของเขากำแน่นอีกครั้งครั้งนี้ไม่ใช่เพราะความหนาว แต่เป็นเพราะความจริงที่ฝังรากลึกเข้ามาในหัวใจ พวกเขาไม่เคยจดจำ เขากระซิบกับตัวเอง ลมหายใจหนักอึ้ง และแล้วเขาก็เดินไปข้างหน้า เดินเข้าไปในค่ำคืนที่มืดมิด เพียงลำพัง เสียงฝนยังคงตกลงมาไม่ขาดสาย หยดแล้วหยดเล่ากระทบไหล่ที่ค้อมลงของชายชรา เท้าเปลือยเปล่าก้าวไปบนทางเดินเปียกแฉะ ทุกย่างก้าวหนักอึ้งราวกับถูกโซ่ล่องหนักพันธนาการ เขาเดินไปโดยไร้จุดหมาย ถนนทอดยาวเบื้องหน้ามีเพียงเงาสะท้อนแสงไฟจากเสาไฟริมทาง เสียงรถแล่นผ่านแต่ไม่มีใครชะลอไม่มีใครสนใจ ร่างกายเหนื่อยล้าดวงตาพร่ามัว ข้างหน้าเป็นสวนสาธารณะเล็กๆมีม้านั่งไม้เปียกชื้นจากสายฝน เขาทรุดตัวลงนั่งปล่อยให้หยาดน้ำเย็นเฉียบชะล้างทุกสิ่ง ในห้วงความคิดเสียงจากอดีตดังแว่วมาอีกครั้ง เสียงเพื่อนร่วมรบร้องเรียกชื่อเขากลางสนามเพลาะ เสียงระเบิดดังสนั่นเหนือหัว เขาจำได้ว่าครั้งหนึ่งเคยแบกปืนวิ่งฝ่ากระสุนเพื่อปกป้องประเทศนี้ เคยเสี่ยงชีวิตเพื่อคนที่ตอนนี้เดินผ่านเขาไปโดยไม่แม้แต่ชายตามอง เขาหัวเราะเบาๆกับตัวเอง หัวเราะให้กับโชคชะตาที่พลิกผัน หัวเราะให้กับคำว่าวีรบุรุษที่ไม่มีความหมายอีกต่อไป แต่แล้ว เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นจากด้านข้าง ใครบางคนหยุดยืนอยู่ตรงหน้าเขา ชายชราเงยหน้าขึ้นช้าๆเป็นเด็กหญิงตัวเล็กๆในเสื้อกันฝนสีเหลืองสด เธอถือร่มคันเล็กและในมืออีกข้างหนึ่งมีขนมปังก้อนเล็กๆชิ้นหนึ่ง เธอยื่นมันให้เขา ดวงตาไร้เดียงสาคู่นั้นมองตรงมา ไร้ซึ่งความหวาดกลัว ไร้ซึ่งอคติ หัวใจชายชราเต้นแผ่วเบา ริมฝีปากสั่นระริกไม่ใช่เพราะความหนาว แต่เพราะความรู้สึกที่เขาเกือบลืมไปแล้ว ให้ผมเหรอเขาถามเสียงแผ่ว เด็กหญิงพยักหน้า แม่บอกว่าถ้าเราเห็นใครลำบากเราควรช่วย น้ำฝนยังคงโปรยปราย แต่ภายในใจของชายชรา เป็นครั้งแรกในรอบหลายปี ที่รู้สึกถึงความอบอุ่น มือสั่นเทาของชายชรารับขนมปังก้อนเล็กนั้นมา ความอุ่นจากมือเล็กๆของเด็กหญิงยังคงติดอยู่ที่ปลายนิ้วของเขา เขาจ้องมองขนมปังในมือมันเป็นเพียงชิ้นเล็กๆแต่กลับมีน้ำหนักมหาศาล มันหนักด้วยความเมตตา หนักด้วยความหมายที่มากกว่าคำพูดใดๆ เด็กหญิงยิ้มให้เขาก่อนจะกางร่มออกและหมุนตัวเดินกลับไปยังอีกฟากของถนน ชายชรามองตามแผ่นหลังเล็กๆนั้น แสงไฟจากหน้าต่างร้านค้าที่เธอเดินเข้าไปส่องสว่างท่ามกลางสายฝน เขากระชับขนมปังไว้แน่นขึ้นราวกับกลัวว่ามันจะหลุดหายไป ฝนยังคงตกหนักท้องฟ้าดำมืด แต่ในใจของเขามีแสงริบหรี่บางอย่างส่องขึ้นมา มันเป็นแสงที่เขานึกว่าดับไปนานแล้ว ความหวัง เขาค่อยๆหยิบขนมปังขึ้นมาฉีกมันออกช้าๆแล้วกัดคำเล็กๆ ขนมปังแห้งแต่รสชาติกลับหวานกว่าที่เคย ไม่ใช่เพราะรสชาติของมันเอง แต่เพราะมันมาพร้อมกับบางสิ่งที่เขาไม่เคยได้รับจากใครเลยตลอดหลายปีที่ผ่านมา ความเมตตาโดยไม่มีเงื่อนไข เขาหลับตาลงชั่วขณะปล่อยให้รสชาติซึมซาบเข้าไปในหัวใจ เสียงฝนยังคงดังแต่ไม่หนาวเหน็บเหมือนก่อน เขาค่อยๆลืมตาขึ้นอีกครั้ง และตัดสินใจลุกขึ้นยืน ขาของเขายังคงสั่นไหวแต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะความอ่อนล้า มันเป็นเพราะความรู้สึกบางอย่างที่หลั่งไหลเข้ามา ชายชรายืนอยู่ใต้สายฝนเงยหน้ามองท้องฟ้าที่มืดมิด ละอองฝนเย็นเฉียบกระทบใบหน้าแต่หัวใจกลับอบอุ่น เขามองขนมปังในมือเหลือครึ่งก้อน ความคิดหนึ่งแล่นเข้ามา มีคนอีกมากมายที่ต้องการมันมากกว่าเขา ชายชราหันไปมองถนนที่ทอดยาว แสงไฟจากตึกสูงยังคงวาววับแต่ซอกมุมของเมืองยังคงมืดมน ที่นั่นยังมีเงาของคนที่ถูกลืมซ่อนอยู่ เขาเคยเป็นหนึ่งในนั้น แต่คืนนี้เขาจะไม่เป็นเพียงเงาอีกต่อไป ชายชราก้าวเดินออกจากสวนสาธารณะมุ่งหน้าไปยังตรอกมืดที่เขาคุ้นเคย ที่นั่นมีคนอื่นที่หิวโหยเหมือนเขา มีชายชราคนอื่นที่เคยรบเพื่อแผ่นดินแต่ถูกทอดทิ้ง เขาเดินฝ่าฝนขนมปังชิ้นเล็กในมือถูกเก็บไว้อย่างทนุถนอม เมื่อไปถึงเขาพบชายอีกคนหนึ่งซุกตัวอยู่ใต้กันสาดเก่าๆ เสื้อผ้าของเขาเปียกชุ่มเหมือนกันผอมแห้งเหมือนกัน แววตาของชายคนนั้นสะท้อนความสิ้นหวัง ชายชราหยุดยืนตรงหน้ายื่นขนมปังครึ่งก้อนนั้นให้ อีกฝ่ายเงยหน้ามองงุนงงสับสน แต่สุดท้ายก็ค่อยๆเอื้อมมือมารับมันไป ไม่มีคำพูดใดเอื้อนเอ่ย มีเพียงเสียงฝนที่ยังคงตกลงมา และแววตาที่เริ่มมีแสงบางอย่างส่องประกายขึ้นมาเล็กน้อย ชายชรายิ้มบางๆก่อนจะนั่งลงข้างๆกัน คืนนี้พวกเขาอาจจะยังไร้บ้าน อาจจะยังถูกมองข้ามจากโลกทั้งใบ แต่ในค่ำคืนที่เปียกปอนนี้ เขารู้แล้วว่าเขาไม่ได้อยู่เพียงลำพังอีกต่อไป ลมหายใจของชายชราสม่ำเสมอขึ้น เขานั่งพิงกำแพงเก่ามองดูชายไร้บ้านข้างกายที่ค่อยๆเคี้ยวขนมปังช้าๆ ไม่มีคำพูดใดหลุดออกมามีเพียงเสียงลมหายใจของคนสองคนที่ยังคงมีชีวิต ฝนเริ่มซาเม็ดละอองสุดท้ายโปรยปรายก่อนจะหยุดลง อากาศเย็นเยียบท้องฟ้ายังคงมืดสนิทแต่ความเงียบระหว่างพวกเขาไม่ได้เป็นความเงียบที่ว่างเปล่า ชายชราหลับตาลงปล่อยให้ความทรงจำเก่าๆไหลเวียนอีกครั้ง ภาพสนามรบยังคงชัดเจนเสียงระเบิดเสียงเพื่อนร้องโหยหวน แต่ครั้งนี้มันไม่ได้หลอกหลอนเขาเหมือนทุกคืนที่ผ่านมา มันเป็นเพียงอดีตอดีตที่เขายอมรับว่ามันเกิดขึ้นและเขารอดมาได้ ขอบคุณ เสียงแผ่วเบาดังขึ้นจากข้างกาย ชายชราเหลือบมองชายอีกคนที่ยังคงถือขนมปังไว้แน่น แววตาคู่นั้นไม่ใช่แววตาของคนที่ยอมแพ้อีกต่อไป มันมีประกายบางอย่างประกายเดียวกับที่ชายชราเพิ่งค้นพบในคืนนี้ เขาพยักหน้าช้าๆ เราต้องดูแลกันและกัน เขาพูดเสียงเบา ชายข้างกายพยักหน้าเล็กน้อยก่อนจะพึมพำออกมา พวกเขาอาจลืมเราแต่เราจะไม่ลืมกันเอง ชายชรายิ้มออกมาเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี ใช่พวกเขาอาจถูกลืม แต่พวกเขาจะไม่ลืมกันเอง และนั่นอาจเป็นสิ่งเดียวที่ยังทำให้พวกเขาเป็นมนุษย์อยู่ในโลกที่โหดร้ายใบนี้ แสงแรกของรุ่งเช้าเริ่มแตะขอบฟ้า อากาศยังคงเย็นแต่อย่างน้อยคืนนี้ พวกเขาไม่ต้องเผชิญมันเพียงลำพังอีกต่อไป ชายชราเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าสีดำสนิทค่อยๆถูกแทนที่ด้วยแสงสีส้มจางๆ รุ่งอรุณคืบคลานเข้ามาอย่างเงียบงันทอแสงส่องต้องใบหน้าที่เต็มไปด้วยร่องรอยของกาลเวลา เขาสูดลมหายใจเข้าลึกๆอากาศยามเช้าชื้นเย็นกลิ่นดินหลังฝนตกโชยมาแต่จมูก ข้างกายชายไร้บ้านอีกคนยังคงกอดตัวเองหลับตาแน่นราวกับกลัวว่าถ้าเขาตื่นขึ้นมาโลกจะยังคงโหดร้ายเช่นเดิม ชายชรามองเขาอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะหันไปมองถนนที่เริ่มมีผู้คนเดินผ่าน ชีวิตในเมืองเริ่มต้นอีกครั้ง รถประจำทางคันแรกแล่นผ่านเสียงเครื่องยนต์ดังสะท้อนในตรอกแคบ คนรีบเดินไปทำงานบางคนจิบกาแฟบางคนก้มหน้ามองโทรศัพท์ ไม่มีใครสังเกตเห็นเขาไม่มีใครสนใจเงาสองร่างที่นั่งอยู่ตรงนี้ ชายชราไม่ได้แปลกใจ เขาเคยอยู่ในเงามืดนี้มานานแล้ว แต่ครั้งนี้หัวใจของเขาไม่ได้รู้สึกว่างเปล่าอีกต่อไป เขาก้มมองกระป๋องสังกะสีของตัวเองข้างในยังมีเศษเหรียญเล็กน้อย มันอาจไม่มากพอสำหรับมื้ออาหารเต็มมื้อแต่มันมากพอสำหรับการเริ่มต้นบางสิ่ง เขาค่อยๆหยิบเหรียญขึ้นมาบีบมันแน่นในมือก่อนจะตัดสินใจลุกขึ้นยืน ขาสั่นไหวเล็กน้อยแต่ครั้งนี้เขาไม่ล้มลง เขาเหลือบมองชายข้างกายที่ยังคงหลับไหลมือที่เคยกำแน่นกับขนมปังก้อนเล็กตอนนี้คลายออกแล้ว ชายชราถอนหายใจยาวก่อนจะก้าวเดินออกจากตรอกแคบๆก้าวแรกนั้นหนักอึ้ง แต่ก้าวต่อไปกลับเบาขึ้น เขาเดินไปข้างหน้ามุ่งหน้าไปตามถนนที่เต็มไปด้วยผู้คน วันนี้จะเป็นอีกวันหนึ่งที่เขาต้องดิ้นรน แต่ในใจของเขารู้ดี ว่าเขายังมีอะไรบางอย่างเหลืออยู่ ศักดิ์ศรีแม้จะเหลือเพียงเสี้ยวเดียวก็ตาม ชายชราเดินไปตามทางเท้าเสียงฝีเท้าของเขากลืนหายไปกับเสียงเมืองที่ตื่นขึ้นมา ร้านค้าริมถนนเริ่มเปิดประตูกลิ่นหอมของขนมปังอบใหม่ลอยมาปะทะจมูก ท้องของเขาร้องเบาๆแต่เขาเพียงเม้มริมฝีปากแน่น เงินในมือไม่มากพอสำหรับตัวเอง แต่มันอาจช่วยใครบางคนได้ เขาเดินไปจนถึงร้านอาหารเล็กๆที่อยู่ตรงหัวมุม หญิงชราหัวงอกเจ้าของร้านกำลังเช็ดโต๊ะเตรียมรับลูกค้าชุดแรกของวัน ชายชราเดินเข้าไปวางเหรียญทั้งหมดลงบนเคาน์เตอร์ หญิงชราหรี่ตามองเขาแต่ไม่ได้พูดอะไร ขอข้าวหนึ่งห่อ เขาพูดเสียงแผ่วแต่หนักแน่น หญิงชรามองเหรียญแล้วเงยหน้ามองเขาอีกครั้ง เธอไม่ถามว่าทำไมเขาไม่ซื้อให้ตัวเอง เธอไม่ถามว่าข้าวห่อนี้สำหรับใคร เธอเพียงพยักหน้าหยิบถุงข้าวและไข่ต้มหนึ่งฟองใส่ถุงกระดาษแล้วยื่นให้ เอาไปเถอะ เธอพูดเบาๆก่อนจะหันไปทำงานต่อ ชายชรารับถุงข้าวมาด้วยมือที่สั่นเล็กน้อย เขารู้ดีว่าในถุงนั้นมีมากกว่าข้าว มันมีน้ำใจที่เขาไม่ได้พบเจอมานาน เขากล่าวขอบคุณเบาๆก่อนจะหมุนตัวเดินกลับไปยังตรอกเดิมที่เขาจากมา เมื่อไปถึงชายไร้บ้านข้างกายเพิ่งจะตื่น เขาขยี้ตามองชายชราอย่างงุนงงเมื่ออีกฝ่ายยื่นถุงข้าวให้ กินซะ ชายชราพูดเสียงเรียบ อีกฝ่ายลังเลก่อนจะค่อยๆรับมันไป มือที่จับถุงข้าวนั้นสั่นพอๆกับมือของเขาเมื่อครู่ ชายไร้บ้านเงยหน้ามองเขาดวงตาสั่นไหวราวกับจะพูดบางอย่างแต่ไม่มีคำใดเอื้อนเอ่ยออกมา ชายชราเพียงตบบ่าเบาๆก่อนจะทรุดตัวลงนั่งข้างเขาอีกครั้ง ไม่มีคำพูดไม่มีพิธีรีตอง มีเพียงเสียงกระดาษถูกแกะออกและเสียงข้าวถูกเคี้ยวอย่างเงียบงัน รุ่งอรุณในเมืองใหญ่ดำเนินต่อไป ผู้คนยังคงเดินผ่านไปมาโดยไม่สนใจพวกเขา แต่สำหรับชายชราในช่วงเวลานี้ เขาไม่ได้รู้สึกเหมือนเป็นเพียงเงาอีกต่อไป เขายังเป็นมนุษย์ และแม้ว่าคนทั้งโลกจะลืมเขาไปแล้ว เขาจะไม่ลืมตัวเอง เขาจะไม่ลืมว่าเขายังมีบางสิ่งที่มีค่าที่สุดเหลืออยู่ นั่นคือ ความเมตตา ชายชรานั่งเงียบมองดูชายไร้บ้านกินข้าวอย่างหิวโหย ไม่มีคำพูดใดเอื้อนเอ่ยแต่ทุกการเคลื่อนไหวบอกถึงความหมายมากกว่าถ้อยคำใดๆ เสียงรถยนต์วิ่งผ่านเสียงสนทนาของผู้คนลอยมาตามสายลม แต่ที่นี่ในมุมเล็กๆของตรอกมืดที่ใครๆมองข้าม มีเพียงสองชีวิตที่ยังคงรับรู้ถึงการมีอยู่ของกันและกัน ชายไร้บ้านเคี้ยวคำสุดท้ายแล้วเงยหน้ามองชายชรา แววตาของเขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป มันไม่ใช่แววตาของคนที่ยอมแพ้แต่เป็นแววตาของคนที่ได้รับบางสิ่งที่มีค่ามากกว่ามื้ออาหาร ความหวัง ชายชราพยักหน้าเล็กน้อยก่อนจะหันไปมองท้องฟ้าที่ตอนนี้กลายเป็นสีทองเรื่อ อรุณรุ่งมาถึงเต็มตัวแล้ว เขาคิดถึงสงครามคิดถึงอดีตคิดถึงช่วงเวลาที่เขาเคยเป็นส่วนหนึ่งของบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่ แต่ตอนนี้เขาตระหนักได้ว่า สิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอาจไม่ใช่สงครามที่เขาเคยต่อสู้ ไม่ใช่เหรียญกล้าหาญที่เขาเคยได้รับ แต่เป็นช่วงเวลานี้เอง ช่วงเวลาที่เขาสามารถมอบบางสิ่งให้กับคนอื่นได้ ชายไร้บ้านยื่นถุงกระดาษเปล่ากลับมาให้เขาราวกับเป็นสัญลักษณ์ของความเข้าใจที่ไม่ต้องการคำพูด ชายชรารับมันมาแล้วหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะที่เขานึกว่าลืมไปนานแล้ว เขาลุกขึ้นช้าๆข้อต่อส่งเสียงประท้วงเล็กน้อยแต่หัวใจของเขาเบากว่าที่เคยเป็น ชายไร้บ้านมองเขาก่อนจะพูดขึ้นเบาๆ แล้วคุณล่ะจะไปไหนต่อ ชายชรายิ้มจางๆก่อนจะหันไปมองถนนเบื้องหน้า รถราวิ่งขวักไขว่ผู้คนเดินไปมาโลกยังคงหมุนต่อไป ฉันก็ยังไม่รู้เขาตอบตามตรง แต่ครั้งนี้เขาไม่ได้รู้สึกกลัวกับคำว่าไม่รู้อีกต่อไป เพราะในวันนี้ไม่ว่าข้างหน้าจะเป็นอะไร เขารู้แล้วว่าเขายังมีบางสิ่งที่สำคัญที่สุดติดตัวไปเสมอ ศักดิ์ศรี ความเมตตา และหัวใจของมนุษย์ที่ยังคงเต้นอยู่ ชายชราสูดลมหายใจลึกๆก่อนจะก้าวออกจากตรอก สู่เมืองที่อาจลืมเขาไปแล้ว แต่เขาจะไม่มีวันลืมตัวเองอีกต่อไป ชายชราเดินออกจากตรอกข้ามผ่านเงามืดเข้าสู่แสงแดดยามเช้า แสงอาทิตย์อ่อนๆกระทบผิวเขาเป็นความอบอุ่นที่เขาไม่ได้รู้สึกมานาน สายลมพัดผ่านพอให้เสื้อเก่าขาดของเขาสะบัดเบาๆ เขาหยุดยืนริมถนนมองดูผู้คนที่กำลังเริ่มต้นวันใหม่ บางคนหัวเราะบางคนรีบเร่งบางคนยังคงง่วงงุน ไม่มีใครหันมาสนใจเขาไม่มีใครจำได้ว่าเขาคือใคร แต่เป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่เขาไม่รู้สึกโกรธหรือเสียใจอีกต่อไป เขาไม่ได้ต้องการให้ใครจำเขา เขาต้องการเพียงแค่รู้ว่าตัวเองยังมีค่า แม้ว่าค่าเพียงนั้นจะเป็นเพียงรอยยิ้มเล็กๆที่เขามอบให้ใครบางคน หรือข้าวห่อหนึ่งที่เขาแบ่งปันให้คนที่หิวโหยกว่า ชายชราแหงนหน้ามองท้องฟ้าสูดลมหายใจเข้าลึกๆ เขารู้แล้วว่าเขาจะไปที่ไหน เขาจะเดินไปข้างหน้า ไม่ใช่เพื่ออดีตไม่ใช่เพื่อสิ่งที่สูญเสียไป แต่เพื่อวันพรุ่งนี้ที่อาจจะดีกว่าวันนี้ เขาก้าวเดินต่อไปช้าๆมั่นคง แม้เมืองทั้งเมืองจะลืมเขา แม้ชื่อของเขาจะไม่มีใครจดจำ แต่เขารู้ว่าเขายังคงอยู่ และนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ชายชราเดินหายไปในฝูงชน แสงแดดทอประกายเจิดจ้า เมืองยังคงดำเนินต่อไป และเขาเองก็เช่นกัน